สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆพี่นี่น้องๆนะครับก็วันนี้พบกันนะฮะวันที่3นะครับเป็นวันเสาร์ที่3ตุลาคม2563นะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกก็อยู่ในช่วงของการ ถ้าเป็นทุเรียนทำสารเนาะก็จะอยู่ในช่วงของการบ่มใบ ภาษาทุเรียนเขาเรียกว่าบ่มใบก็คือการสะสมอาหารหลังจากที่เราทำสารไปนั่นแหละครับ แล้วก็ในส่วนของ ทุเรียนธรรมชาติในรุ่นธรรมชาติก็เดือนนี้แหละก็จะแตกใบอีกชุดหนึ่ง เดือนนี้แน่นอนนะฮะประมาณกลางๆเดือนหรือว่าต้นเดือนนี้ก็จะแตกใบมาอีกชุดหนึ่งนี่คือทุเรียนที่อยู่ในชุดธรรมชาติ นะครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานก็เลยอยากจะมาคุยในเรื่องราวของทุเรียนนั่นแหละแต่ ปรับพื้นฐานใหม่เลยเพราะว่าไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าพูดไปถึงไหนบ้างอะไรไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ เกิดแนวคิดว่าตัวเองก็ มีงานค่อนข้างเยอะด้วยก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานสวนนะฮะที่ดูแลสวนในกลุ่มของเพื่อนๆนะฮะที่ทักทายเข้ามาแล้วก็ ไปพูดคุยกันไปดูแลไปช่วยกันนะฮะ เป็นที่ปรึกษาบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของงานที่ผมทำเองด้วยนะฮะในงานของ Joy and Coin ด้วยนะฮะก็อย่างพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมีงาน เขาเรียกว่างาน Expo ที่ โรงแรม J Park ที่ชลบุรีนะครับก็บอสเองก็มาด้วยนะฮะท่านประธานก็ลงมาจัดงาน Expo ให้ นะครับก็เลยมีงานช่วยงานที่ J Park พรุ่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้ขึ้นไปทางศรีสะเกษนะก็ตอนแรกคุยกันว่าจะไปสัก 5-6 คุณแป๊ะติดงานก็เลยไม่ได้ไปอีกก็เลยจะไปวันที่7เดินทางจากที่นี่ตอนเช้าก็จะเข้าไปที่สระแก้วก่อนนะฮะแล้วก็ เลยไปที่บุรีรัมย์แล้ววันที่8นะฮะน่าจะอยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับแล้วก็กลับมานะครับก็ไปไหนมาบ้างก็จะมีภาพเก็บภาพมาให้ดูนะฮะที่หายไปนะครับก็จะมีงาน ไปรับใบประกาศที่สคบนะฮะเป็นงาน คุณวุฒิวิชาชีพนะครับเป็นการการันตีว่าตัวเองอยู่ในกรอบของกฎหมายสคบนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอหรือว่าบริการอะไรก็แล้วแต่ก็จะอยู่ในกรอบกฎหมายนะครับไม่เกินจริงประมาณนั้นไปนะครับแล้วก็มีแว็บไปที่สวนพี่โอนะฮะสวนพี่โอก็ที่เคยพูดให้ฟังเมื่อคลิปที่แล้วมั้งรู้สึกว่าคุยถึงพี่โอเยอะมากนะก็ไปดูสวน นะครับว่าเขาติดดอกในระยะไหนก็เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากกันด้วย นะครับแล้ววันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรนะวันนี้ให้ภาพรวมเลยดีกว่าเป็นภาพรวมในเรื่องของ ทุเรียน นะครับอยากให้รู้อย่างนี้ก่อนเพราะว่า ทำไมถึงอยากให้รู้ตัวนี้จะเป็นหลักการเจริญเติบโตของเจ้าทุเรียนนะเป็นหลักการของการเจริญเติบโตของเจ้าทุเรียนเลยเพราะว่าเจ้าทุเรียนเนี่ยเขามีการเจริญเติบโตแบบไหนเขา เรียกว่ามีวงจรในการที่จะ สะสมอาหารหรือว่าต้องการธาตุอาหารในส่วนไหนๆบ้างอันนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงรู้เปล่าจะเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าวันนี้เราสามารถที่จะเอาวงจรตรงนี้ คือเรารู้หลักการการเจริญเติบโตของเขาแล้วเรารู้วงจรที่เราจะต้องเสิร์ฟอาหารให้เขาแล้วนะครับมันก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าอะไรควรใช้ไม่ควรใช้เพราะว่าที่โทรมาหลายๆคนเนี่ยที่โทรมาพูดคุยกันบ้างปรึกษากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแนะแนวกันบ้างบางคนใช้สาหร่ายยังใช้ไม่รู้เลยว่าจะเอาไปใช้ช่วงไหนบางคนใช้สาหร่ายตลอดเลยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่มันเป็นการสิ้นเปลือง นะครับ แล้ววันนี้ ปีนี้เลยนะปีนี้สังเกตที่เห็นได้เลยนะครับ ที่คนโทรมานะฮะบางคนไปเห็นว่าบางส่วนเขาออกดอกแล้วไง นึกภาพว่าตัวเองทำไมไม่ออกก็ถามกลับไปว่าแล้วตัวเองอ่ะทำสารหรือเปล่า บอกว่าไม่ได้ทำเป็นทุเรียนธรรมชาติอ้าวแล้วทำไมต้องไปรีบออกดอกเหมือนกับคนที่เขาทำสารด้วย นะครับ คือมันไม่ใช่กันมันคนละประเด็นกันนะครับการทำสารเนี่ยเคยพูดไว้แล้วตอกย้ำไว้แล้วว่าการทำสารไม่ได้ทำให้ทุเรียนออกก่อน จุดประสงค์ของการทำสารไม่ได้ทำเพื่อให้ทุเรียนออกดอก จะทำหรือไม่ทำทุเรียนก็ออกดอกอันนี้ย้ำกันไปแน่นอนแล้วนะครับ คือไม่ทำหรือทำมันออกดอกแน่นอนเพราะมันเป็นไม้ผลมันเป็นไม้ดอกนะครับแต่การทำสารเนี่ยเขาต้องการให้มันออกดอกมาก่อนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาจะออก นะครับก็คือเขาต้องทำสารนะครับมันก็จะอยู่ในแผนการผลิตก็ต้องย้อนกลับมาที่จุดเดิมอีกก็คือแผนการผลิตของเราอะเราต้องการให้ผลผลิตของเราน่ะ ออกเดือนไหน แล้วเราก็มากำหนด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆบอกว่า อยากให้มันออกดอกเห็นคนอื่นเขาออกแล้วทำไมเราไม่ออกอันเนี้ยผิดประเด็นละ มันต้อง ดูที่อะไรดูที่แผนการผลิตของตัวเองก่อนว่า ตัวเองอ่ะต้องการให้ทุเรียนมันออกดอก แล้วก็ออกผลผลิตเดือนไหนมันถึงจะเอามากำหนดได้นะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะสับสนตรงนี้เนาะเดี๋ยวยังไงผมจะมาคุยให้ฟังแล้วกันแต่วันนี้ผมจะไม่ได้คุยในเรื่องของการทำสารให้ออกก่อนหรืออะไรแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ภาพรวมไปเลยว่า หลักการการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเขามีปัจจัยอะไรเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะได้หมดเลยนะทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนโตเลยนะจะได้รู้ถึงขบวนการด้วยว่าเฮ้ยทำไมมันแตกยอดแล้ว ใบเก่ามันเหลืองใบเก่ามันร่วง อันนี้รู้เลยนะครับต้องตั้งใจฟังนะฮะแล้วก็อาจจะคุยไม่หมดนะเพราะว่า อาจจะมันลงดีเทลถ้าไปลงกันจริงๆโอ้โห มันเยอะ มันเยอะมากนะครับมันต้องลง detail กันบางทีครึ่งวันไม่จบนะเอาแค่เรื่องทุเรียนเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้แบบนี้ก่อนแล้วกันว่าหลักการเจริญเติบโตของมันเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากไหนนะครับแล้วไปสิ้นสุดที่ตรงไหน นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าวงจรทุเรียนเนี่ย เขาจะเริ่มต้นที่รากกับยอดเพราะว่ารากกับยอดเนี่ยเขาจะสัมพันธ์กันคือแตกรากคือแตกยอดนะครับแต่ขบวนการเนี่ยขบวนการเคลื่อนอาหารเนี่ยมันจะเคลื่อนแค่ครึ่งรอบ นะครับก็คือการถ่ายอาหารเนี่ยขึ้นไป นะครับสมมุติว่าวันนี้ เราเนี่ย ระบบรากเนี่ย มันก็จะดูดซับสารอาหารจากดินนะครับ ขึ้นไป มันจะเริ่มต้นจากการดูดซับสารอาหารก่อนนะไม่ใช่เริ่มต้นจากการที่มันแตกยอดแตกรากก่อนนะ ขบวนการเริ่มต้นของมันคือเริ่มต้นจากการที่มันซึมซับหรือว่าได้สารอาหารไปหรือเขาเรียกว่าการ ฟื้นตัวหรือว่าการพักตัวการซ่อมแซมของเขาอะ ระบบการซ่อมแซมของเขาจะต้องดีก่อนนะครับแล้วมันจะส่งสัญญาณไปที่การแตกรากกับแตกใบ นะครับสมมุติว่าทุเรียนเราปลูกใหม่ ลงหลุมไปเนี่ยนะครับมันจะยังไม่แตกรากแตกยอด เพราะมันก็จะ ตั้งไปก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าในขบวนการที่เขาอยู่ในปรำอ่ะเขา วงรอบของเขาวงจรใบเขามาเท่าไหร่ถ้าเกิดเราปลูกใบตันมันก็จะแทงยอดได้เร็วกว่าคนที่เอาใบแก่มาปลูกใบแก่กับใบตันไม่ มันก็จะไอ้นี่กันนะเพราะว่าใบแก่เนี่ยหมายความว่าใบมันเขียวมันเข้มแต่มันยังไม่ได้อั้นเหมือนกับว่ามันตันอ่ะมันตันพร้อมที่จะแตกใหม่อ่ะ อันนี้ใครปลูกตรงนี้ใกล้กว่าก็จะแตกยอดได้เร็วกว่าในแปลง แตกยอดก็คือแตกรากนั่นแหละแต่วงจรมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกับว่าระบบรากเนี่ยเขาจะซึมซับสารอาหาร ซึมซับธาตุอาหารขึ้นไป เอาธาตุอาหารขึ้นไปธาตุอาหารต่างๆนะครับที่เราใส่ให้เขากินนี่แหละนะครับขึ้นไปหลังจากนั้นก็จะไปสะสมอยู่ที่ใบ รอแสง ให้แสงเนี่ย มากระทบ นะครับก็คือใช้หลักการของการคายน้ำในพืชทุเรียนนะครับในพืชทุเรียนใช้หลักการของการคายน้ำนะครับเมื่อมีแสงออกมาปุ๊บเกิดการสังเคราะห์แสงเกิดการคายน้ำอ้าวตอนนี้ มาขยายในเรื่องของการสังเคราะห์แสงก่อน การสังเคราะห์แสงการคายน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าการหายใจ นะครับ การสังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะใช้แสงเนี่ยเข้ามาปรุงอาหาร จากที่ซึมซับขึ้นไปที่ใบเนี่ย เกิดการเอาแสงเข้ามาสังเคราะห์พอสังเคราะห์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะได้อยู่ในรูปของ แป้งกับน้ำตาล นะครับ แป้งกับน้ำตาลก่อน แล้วหลังจากนั้นมันจะมีขบวนการคายน้ำก็คือขบวนการหายใจที่เขาเอาน้ำไปคายนั่นแหละนะครับขบวนการนี้จะเกิดการย่อยแป้งกับน้ำตาลเมื่อกี้นี้นะครับสังเคราะห์แสงได้แป้งกับน้ำตาลระบบการคายน้ำจะได้ เปลี่ยนขบวนการนี้เขาเรียกว่าขบวนการที่จะเปลี่ยนไอ้แป้งกับน้ำตาลเนี่ยให้เป็น คาร์โบไฮเดรตเป็นอะไรเป็นกรดอะมิโน เป็นกรดอะมิโนต่างๆนะครับที่จะเอาไปเลี้ยงลำต้นเขาไม่ได้เอาแป้งกับน้ำตาลไปเลี้ยงนะ มันต้องมีขบวนการที่จะเปลี่ยนแป้งกับน้ำตาลเนี่ยเป็นพลังงานพูดง่ายๆเอาเป็นพลังงานแล้วกันเอาเหมือนร่างกายมนุษย์เลย จะได้เข้าใจง่ายพลังงานอยู่ในรูปของกรดอะมิโน นะครับเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของลำต้น นะครับ ของกิ่งของใบด้วยนะครับสะสมเข้ามาเสร็จปุ๊บสะสมแล้วก็เก็บไว้ที่ใบ เมื่อที่ใบเพียงพอแล้วก็จะถูกถ่ายจากที่ใบเนี่ยลงมาสู่กิ่งสู่ก้านสู่ลำต้นแล้วก็มาสะสมอยู่ที่หมวกราก นะครับแล้วก็เกิดการแตกรากใหม่อันนี้คือวงจรเขา แต่วงจรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจวงจรนี้ก่อนพอวงจรตรงนี้เราสามารถที่จะส่งเสริมให้เขาอะเร็วกว่าปกติได้ถ้าปกติที่เคยคุยกันไว้คือ3เดือน90วันในขบวนการแต่ละช่วงใน90วัน เราสามารถให้เร่งได้เพื่อให้เขาเนี่ย ย่นระยะลงมาอยู่ที่75วัน70วัน60วันก็ทำได้ นะครับแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้เขาอะ แตกรากได้ยังไม่มีฮอร์โมนอะไรยังไม่มีอะไรตัวไหนนะครับที่จะไปทำให้เขาแตกรากหรือแตกยอดได้เขาต้องแตกของเขาเองแต่เราส่งเสริมได้ ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้น มันจะมีปัจจัยเข้ามาส่งเสริมเนี่ย2ตัวนะครับ สาหร่ายกับ ไอ้ตัวที่เขาชอบใช้กันก็คือฮิวมิก สรรพคุณเด่นๆของเขาเลย2ตัวนี้เอามาช่วยอะไรสาหร่ายกระตุ้นการแตกใบ แตกยอด กระตุ้นนะครับแต่จะไปทำให้เขาแตกยอดไม่ได้เพราะฉะนั้นสาหร่ายจะไม่ใช่ที่จะเอาไปให้เขาอะหมายถึงว่าฉีดพ่นสาหร่ายปุ๊บแตกยอดปั๊บไม่ใช่นะ เขาทำได้เพียงแค่ส่งเสริมการแตกยอดเป็นหน้าที่ของต้นไม้ ฮิวมิกเหมือนกันฮิวมิกกระตุ้นการแตกรากได้ นึกภาพออกไหม ทุเรียนเนี่ย ถ้าแตกรากคือแตกยอดถ้าแตกยอดคือแตกรากเพราะฉะนั้นสาหร่ายกับฮิวมิกทำหน้าที่คล้ายกันแล้วไหม คล้ายกันนะเพียงแต่ว่าจุดประสงค์อะต่างกัน สาหร่ายไปที่ใบ นะครับแล้วไอ้เจ้าตัว ฮิวมิกเนี่ยไปที่ระบบราก นะครับ เมื่อกระตุ้นการแตกรากได้เนี่ย เขาจะกระตุ้นได้อย่างเดียวนะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้พืชแตกรากได้ถ้าพืชยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะแตก นึกภาพออกไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้คือวงจรมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้สาหร่ายเนี่ย ถ้าเราเอาไปกระตุ้นการแตกแล้วเราก็สมควรที่จะหยุดการใช้ได้แล้ว หยุดการใช้เพราะมันแตกแล้วไงเรากระตุ้นจุดประสงค์เราต้องการกระตุ้นให้เขาแตกยอดเมื่อเขาแตกมาแล้วเราก็ต้องหยุดสาหร่ายฮิวมิกเหมือนกัน มันไม่ได้ใช้เอาไปใช้ได้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะมันก็จะลดใช้ได้มันก็จะประหยัดได้นะครับแต่นี้ ตัวต่อมา ก็ ในวงจรตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อพืชอะเวลาถึงเวลาเขาแตกเขาแตกเองของเขาแต่เราสามารถที่จะกระตุ้นให้เขาแตกได้ นะครับ ยอดเหมือนกันรากเหมือนกันเพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงตรงนี้เราก็สามารถที่จะดูแลบำรุงเขาตามรอบแบบนี้โดยการที่เราสามารถส่งเสริมให้เขาเร็วขึ้นหรือช้าลงได้อันนี้มันก็จะอยู่ในรอบการผลิตของเราว่าเราต้องการให้ผลผลิตของเราเนี่ย ก็คือจะไปอยู่ในแผนของแผนการผลิต นะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนเล็กเนี่ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเพราะว่าทุเรียนเล็กเราก็ดูแลไปตามรอบนะครับ key ของมันก็ key ความสำเร็จของมันก็คือเมื่อแตกยอดแล้วคุณก็ต้อง เก็บแมลงให้อยู่นี่คือ key ของมันง่ายๆ แค่นี้เองนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากกว่านี้แล้วทุเรียนเล็กนะครับดูแลตรงนี้ให้เขากำหนดวางกรอบให้เขาใส่ปุ๋ยกี่วันครั้งถ้างามเกินก็ถอยออกมานะครับถอยออกมาจาก20วันครั้งอาจจะมาเป็นเดือนละครั้งโอ้โหงามจัดเลยช่วงหน้าฝนเราก็งดซะ 2-3 เดือนครั้งอะไรเงี้ย2 เดือนครั้งก็ยังได้เลยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับตรงนั้นเราก็ย้อนกลับมาดูเมื่อต้นไม้ของเรามีปัญหาเราก็จะตื่นเต้น หลายๆคนตื่นเต้นมากแล้วก็เอามาเฮ้ยทำไมมันแตกยอดแล้ว มันแตกยอดแล้วทำไมใบเก่ามันเหลืองแล้วทำไมมันทิ้งใบเก่า อันนี้บ่งบอกได้ว่า มันขาดสารอาหารนะขาดธาตุอาหาร คืออาหารไม่พออยู่ในใบนะครับเพราะฉะนั้นมันจะถ่ายลงมาข้างล่างถ่ายลงมาถ่ายลงมามีแตกยอดอีกมันจะถ่ายอาหารเนี่ยจากตรงเนี้ยขึ้นไปแตกยอดอีกนะครับธาตุอาหารมันจะมีอยู่2กลุ่มนะเดี๋ยวผมจะให้บอกแบบนี้แล้วกันธาตุอาหารจะมีอยู่2กลุ่มคือกลุ่มที่เคลื่อนตัวได้กับเคลื่อนตัวไม่ได้การที่กลุ่มที่เคลื่อนตัวไม่ได้จะต้องใช้ไนโตรเจนแล้วก็โพแทสเซียม เป็นตัวนำพาให้มันเคลื่อน นะครับ มันจะมีธาตุอาหารที่เคลื่อนตัวได้ไอ้ตัวที่เคลื่อนตัวได้พวกนี้แหละมันจะทำหน้าที่เคลื่อนไปในส่วนต่างๆที่ต้องการกระตุ้นณตอนนั้นสมมุติว่าเราไปกระตุ้นให้เขาแตกยอด เมื่อเขาแตกยอดออกมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะถ่ายอาหารที่เคลื่อนตัวได้เนี่ยพุ่งไปที่ยอดเลย เพื่อทำการแตกยอดจะไม่ลงมาข้างล่างเพื่อให้แตกล่างแล้วนะ มันจะขึ้นแตกยอดเลยเมื่อแตกยอดแบบนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะทิ้งใบเก่าเขาเรียกว่าถ่ายใบ การถ่ายใบคือการที่อาหารไม่พออันนี้บอกเลยนะครับคือเก็บสะสมอาหารไม่พอที่จะไปแตกยอดใหม่หรือว่าไปอะไรใหม่ก็จะเกิดการถ่ายใบใบเก่าทิ้งใบใหม่ออกมา แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นใบใหม่ออกมาก่อนนะแล้วมันจะทิ้งใบเก่าอันนี้คืออาหารไม่พอแต่นี้มาดูโครงสร้างว่าเอ๊ะทำไมอาหารไม่พอในเมื่อเราก็ใส่ นะครับ อาหารไม่พอหมายความว่าผมไม่ได้บอกว่าอาหารในดินไม่มีนะ อาหารในดินอาจจะมีเยอะด้วยเพียงแต่ว่าพอมันมีเยอะเสร็จปุ๊บแต่พืชไม่สามารถ เอาไปใช้ได้เขาเรียกว่าภาวะดินหวงปุ๋ยอันนี้ก็จะต้องไปดูอะไรดูค่า pH ความเป็นกรดด่างของดินความเป็นกรดด่างของน้ำก็มีผลนะส่วนใหญ่น้ำบาดาลนะฮะที่ถามมาใช้น้ำบาดาลลดเลยได้ไหมน้ำบาดาลส่วนใหญ่จะเป็นด่าง นะครับส่วนใหญ่จะเป็นด่างถ้าเกิดน้ำกร่อยมีปัญหา ก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่พื้นที่ใกล้ทะเลน้ำทะเล หนุนเข้ามานะครับหนุนเข้ามาแล้วเกิดเป็นน้ำกร่อยตรงนั้นก็จะมีผลในเรื่องของน้ำก็จะมีอยู่แค่2ตัวประมาณหลักๆนะครับแต่ภาวะดินหวงปุ๋ยเนี่ยก็คือเป็นที่ดินแล้ว ค่า pH จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องต้นไม้ขาดสารอาหารไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเอาปุ๋ยไปใส่ตูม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 ไม่ใช่นะเพราะว่า ดินไม่ได้ขาดอาหาร แต่ถ้าเกิดดินขาดอาหารอันนี้ก็ต้องไปดูกันพื้นที่ดินทรายอาจจะขาดอาหารจริงนะครับการแบ่งใส่ปุ๋ยก็จะต้องเป็น ใส่น้อยใส่บ่อยอะไรไปประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องมาดูอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะเป็นภาพรวมให้ตรงนี้พอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเป็นหัวข้อให้อันนี้จะทำจริงจังและสัญญาจะไม่หายไปไหนนานแล้วเมื่อเช้าก็มีคนพี่คนหนึ่งโทรมาบ่น นะครับรออยู่ทำไมไม่เอาเมื่อวานนี้ก็มี น้องมาเอาปุ๋ยที่ร้านก็บ่นอีก นะ <laughs> ครับ ต้องขอบอกจริงแต่ตอนนี้งานเราวิ่งเยอะมากขึ้นนะฮะแล้วเราทำเอง เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์จะไปทำ YouTube เพื่อเอาเงิน ในส่วนของยูทูบเบอร์อะไรนะเนาะ เราก็ทำงานไปด้วยเพราะว่าเราก็ต้อง ใช้เงิน ด้วยนะฮะก็มีภาระเยอะแยะ <laughs> นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมก็จดเป็น record ไว้ว่าวันนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรนะเป็นหัวข้อนะครับ นั่นแหละก็คือหลักการเจริญเติบโตนะครับจากการเริ่มต้นถึงวงจรมันวงรอบมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วสารอาหารที่จะเข้ามาสนับสนุนเราจะต้องเลือก ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเลือกนะครับปุ๋ยก็คือปุ๋ยฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนสาหร่ายก็คือสาหร่าย ฮิวมิกก็คือฮิวมิกเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าจุดประสงค์ที่เราจะใช้เขาอะ เราใช้ไปเพื่ออะไรสาหร่ายเพื่อกระตุ้นการแตกใบ แตกยอด การใช้สาหร่ายบางทีเราก็ไม่ต้องใช้ฮิวมิกเพราะเรากระตุ้นยอดกระตุ้นทางนู้นแล้วอะมันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นทางรากอัตโนมัติ บางทีเราใช้ฮิวมิก อาจจะใช้ฮิวมิกแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้สาหร่ายทุกรอบไปนะและการใช้สาหร่าย จุดประสงค์เพื่อเราจะได้ยอดเมื่อเราได้ยอดแล้วเราก็ควรหยุด จุดประสงค์ของฮิวมิกถ้าเราใช้ฮิวมิกเพื่อการกระตุ้นให้เกิดการแตกรากเมื่อมีการแตกยอดให้เราเห็นเราก็สมควรที่จะหยุดในเรื่องของฮิวมิกไม่ได้ใช้ตลอด นะครับเหมือนกันเหมือนสารอาหารเหมือนกัน นะครับ สารอาหารที่จำเป็นเลยจริงๆนะครับในส่วนของทุเรียนเล็กก็ให้เน้นไปที่แมกนีเซียมสังกะสี นะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวเสริมเราอาจจะใช้ในรูปของกรดอะมิโน18ชนิดก็ได้นะครับฮอร์โมนทางใบนะ ฮอร์โมนทางใบเพราะอะไรมันขาดอะไรไม่ได้เลย ที่ผมบอกว่าธาตุอาหารเนี่ยมันมีอยู่16ธาตุ17ธาตุอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ มันไม่สามารถทดแทนกันได้วันนี้เราให้ไนโตรเจนมันจะไปไนโตรเจนจะไปทดแทนตัวโพแทสเซียมไม่ได้ เราให้แคลเซียมแคลเซียมจะไปทดแทนโบรอนไม่ได้ นะครับไปทดแทนแมงกานีสไม่ได้ไม่ได้เลยมันทดแทนกันไม่ได้คือมันต้องใช้ทุกตัว นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ การที่เราบอกว่าเฮ้ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ย คือจุดประสงค์ของเราคือเราให้มันครบ แค่นั้นเอง พอมันครบมันเลือกกินของมันเองมันครบแล้ว นะครับเพราะจุดสำคัญคือมันต้องการครบมันไม่ได้ต้องการเยอะบางคนโหใส่เยอะใส่เยอะมากแต่ใส่ให้มันไม่ครบอันเนี้ยเสียประโยชน์ไม่มีประโยชน์ที่ใส่ไปเพราะมันจะตกค้างอยู่ในดินเผลอๆดินทำให้ดินเราเป็นกรด นะครับเกิดภาวะดินหวงปุ๋ยเราก็ว่าโอ้ยมันขาดอาหารทำไมมันถ่ายใบพี่นุทำไมมันแตกยอดแล้วมันถ่ายใบมันจะไม่ถ่ายได้ไงในเมื่ออาหารมันไม่พอมันก็ต้องถ่ายใบเก่าทิ้งเพื่อ เขาเรียกว่าพี่เสียสละให้น้องอ่ะ พี่ต้องยอมออกโรงเรียนมาเพื่อให้น้องได้เรียนนึกภาพออกปะนะครับแต่จริงๆแล้ว เฮ้ยเรา ก็ใส่ให้มันนะอะไรเงี้ยแต่มันประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราใส่อะไรให้กับมันประเด็นที่ว่าวันนี้เราให้มันครบหรือเปล่าถ้าครบเสร็จปุ๊บมันมีจุลินทรีย์เข้ามาเป็นตัวช่วยย่อยสลายอาการถ่ายใบเก่าอ่ะก็จะไม่มี แตกใบอ่อนแล้วลูกร่วงก็จะน้อยลงเพราะว่าธาตุอาหารมันพอที่จะเลี้ยงลูกต้นไม้มันจะรู้ของมันเองรู้ด้วยตัวของมันเองนะครับมันก็มีประเด็นหลักๆก็จะประมาณนี้นะในส่วนของแต่ข้อเสียของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมีไหมมีนะ มันจะแตกใบไม่หยุดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะใบมันมีสมมุติว่าผมให้มีใบ3ชุด นะครับตามวงจรใบของมันเนี่ยใบใหม่เนี่ยจะสะสมอาหารมาเพื่อขยายใบให้ใบตัวเองอ่ะใหญ่ นะครับ ใบพื้นที่กว้างใบใหญ่ นะครับหลังจากนั้นชุดที่2เนี่ยเริ่มสะสมอาหารในตัวเอง นะครับเพื่อทำให้ตัวเองอ่ะใบหนาใบเป็นมันใบเขียวสดใสนะครับไอ้ตัวใบที่3เนี่ย ระยะที่3เนี่ยก็คือการสะสมอาหารในใบคือมันสะสมพอแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะถ่ายอาหารลงมาข้างล่าง เวลาที่คนทำใบ3ชุดเนี่ยทำใบ3ชุดแล้วเกิดการทำจะเอาดอกเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็อันตรายนะครับมันถึงต้องมีเทคนิคไง ถึงต้องมีเทคนิคช่วยเพราะว่า มันจะอันตรายตรงที่ว่ายอดมันจะไหล มันจะแตกยอดไม่หยุดเลยบางทีเราไม่ต้องการยอดแต่เราต้องการดอกนึกภาพว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้เคมีร่วมเลยเนี่ย ไม่ได้ใช้ปุ๋ยสูตรหรือว่าปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยทางใบอะไรที่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีปุ๋ยเหลวทางใบอะไรเข้ามาเนี่ย ครับมันก็เอาไปช่วยเนี่ยมันก็จะเกิดการแตกใบไม่หยุด นะครับเขาเรียกว่าใบไหลนี่คือข้อเสียของปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะแต่ข้อดีของมันคือมันสามารถที่จะ เก็บอาหารตรงนี้เอาไว้เลี้ยงลูกได้ดีกว่า ตัดออกมาต้นไม่โทรมดีกว่า นะครับแต่การใช้ตรงนี้มันเลยต้องมีเทคนิคให้ นะครับตอนนี้ผมก็กำลังเริ่มคุยกับทางคุณแป๊ะแล้วก็อาจจะไป ขอที่สวนละไมเป็นสวนท่องเที่ยวสวน เป็นธุรกิจเชิงท่องเที่ยวของ อันดับต้นๆของภาคตะวันออกแหละก็อาจจะไปใช้สถานที่ตรงนั้นนะฮะแต่ก็รอคุยกับทางเจ้าของสวนอยู่เขาก็ให้เข้ามาเขียนโปรเจกต์ว่าเราจะทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับอยู่ก็อาจจะไปใช้ตรงนั้นแหละ เป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นที่ฝึกเพราะว่าอะไรรู้ไหม ให้กับคนที่สนใจแล้วกันให้กับคนที่สนใจในเรื่องของการทำทุเรียนเพราะว่าที่ผมมองเห็นนะตรงนั้นก็คือสถานที่ของสวนละไมเนี่ยนะครับต้องขออนุญาตกำนันด้วยนะครับ ก็ ตรงนั้นเนี่ยเหมาะมากเพราะว่าหนึ่ง เป็นการกระจายความรู้ให้กับทุกคนแต่นี่ไม่ได้เรื่องแค่ทุเรียนอย่างเดียวแล้วมันจะมีเงาะมีมังคุดมีลองกองมีลำไยแล้วก็มีทุเรียนเล็กทุเรียนโตทุเรียนภูเขา มีหมดเลยตรงนั้นผมก็เลยมองว่าตรงนั้นนะครบมากแล้วมันสามารถที่จะทำให้เรา สามารถที่จะลงรายละเอียดหรือว่าลงดีเทลได้เยอะกว่านี้ นะครับแล้วได้ละเอียดกว่านี้อีกนะครับก็คืออาจจะเอามีทางกลุ่มของผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคพืชอะไรพวกนี้เข้ามาแจมด้วยก็คือเป็นทางอาจารย์ผมหลายๆท่านนั่นแหละเอาเข้ามาแจมด้วย นะครับเอามาให้คุยกัน ครับ แบบนี้อาจก็กำลังทำโปรเจกต์อยู่นะครับทำโปรเจกต์อยู่แต่ก็ยังไม่ได้ว่าเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่แต่มีแนวทางว่า จะได้ทำที่อันนี้ก็ กราบขออนุญาตกำนันไว้นะครับ ก็เขาให้ท่านก็ให้มาเขียนโปรเจกต์ นะครับก็อาจจะได้พูดคุยกันเยอะมากขึ้นหรือว่าลง detail อะไรกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้ต้อนรับเป็นคณะนะฮะที่โทรมาหลายๆท่านนะฮะก็อยากจะเข้ามา พูดคุยกันในช่วงของสิ้นสุดฤดูกาลหรืออะไรเงี้ยเราจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างไรทำแบบไหนนะครับแล้วมันมีวิธีการก็คือในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับแต่สิ่งที่ จะได้มากกว่านั้นก็คือในหลักของการทำตลาด นะฮะเมื่ออนาคตทุเรียนมันเยอะมากขึ้นมากขึ้นหรือว่าตลาดต่างประเทศรับไม่ไหวนะครับ เราจะต้องทำยังไงในเรื่องของตลาด นะครับผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ว่าจีนไม่ต้องการนะแต่ระบบการขนส่งหรือ จำนวนตู้ที่จะเอาออกไปปัญหาในเรื่องของการขนส่งอะไรพวกนี้มันมีแน่ๆนะครับมันทำให้ทุเรียนเราอะราคามันถึงมีแพงบ้างถูกบ้างเวลาที่มันออกเยอะๆเนี่ยมันก็จะถูกลงราคาก็จะถูกลง เนื่องจากอะไรบางทีเราขนส่งไปไม่ทันก็มีจริงๆต่างประเทศต้องการแต่เราขนส่งไม่ทันนะระบบโลจิสติกเราอะไรประมาณนี้เนาะ หลายๆอย่างแล้วเราจะทำยังไงที่จะรองรับตรงนี้ได้นะครับก็อาจจะต้องมาคุยกันในภาพรวมของทุเรียนเลยจริงๆนะฮะ โอเคเพื่อนๆของผมก็จะมีประมาณนี้ก่อนเนาะวันนี้แล้วเดี๋ยวผมจะให้ปัจจัยในเรื่องของกระตุ้นการ3อย่างก็คือในเรื่องของ โครงสร้างของการทำใบทำดอกนะครับแล้วก็ ดูแลบริหารจัดการผลผลิตนะครับว่าทำยังไงเดี๋ยวจะลงให้เป็น EP ตอนแรกว่าจะไม่ทำแต่ตอนนี้ตัดสินใจแล้วทำดีกว่านะฮะแล้วผมก็จะมีเวลาอัดด้วยนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟอยู่ที่ตัวจังหวัดระยอง นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือเตรียมตัวนั่นแหละพรุ่งนี้ต้องไปช่วยงาน ท่านประธานที่โรงแรมเจพาร์ค นะครับก็คือเป็นงานเอ็กซ์โปของภาคตะวันออกนะฮะของบริษัทจอยคอยที่ผมทำงานอยู่ นะครับก็ยังไง ก็เดี๋ยวพบเจอกันนะครับวันที่7ก็น่าจะมีการเดินทางแต่เช้านะฮะวันที่7ขึ้นไปที่ไปสระแก้วก่อนแวะไปที่สวนที่สระแก้วแล้วก็ไปบุรีรัมย์ต่อแล้ววันที่8ก็น่าจะถึงศรีสะเกษนะฮะแล้ววันที่9ก็อาจจะเดินทางกลับประมาณนี้เนาะก็จะไปกับคุณแป๊ะ นะครับแล้วยังไงก็เดี๋ยวพบเจอกันครับเพื่อนๆวันนี้ นะครับก็ลองจับประเด็นดูนะครับสาระมันก็จะใกล้เคียงกับที่เคยคุยกันไปแหละเพียงแต่ว่า จะเจาะลึกในรายละเอียดในเรื่องของกับปัจจัยที่จะเอาเข้ามาสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมนะครับเพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าเราไม่สามารถไปทำให้พืชน่ะ แตกรากแตกยอดได้แต่เราสามารถส่งเสริมหรือกระตุ้นให้เขาแตกได้เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ นะครับพวกนี้อาหารปัจจัยต่างๆอะไรแบบนี้ ก็ต้องมาดูกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงประเด็นหลักในเรื่องของการ ทุเรียนหลังทำสารก็คือในช่วงของการที่จะเอาดอก นะครับบริหารจัดการน้ำยังไงให้ดอกมันได้นะครับบริหารจัดการน้ำยังไงให้ยอดมันไม่เดิน นะฮะเพื่อจะได้ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของ ดอกร่วงนะครับลูกอ่อนร่วงอะไรอย่างเงี้ยก็คือควบไปเลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ